ก็ สวัสดีพี่น้อง <coughs> วันนี้ พี่ก็ มาพูด อีกเรื่องหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับ ตอนที่คุยตอนเช้า คือพี่พูดถึง เรื่องโควิด ที่ว่าจำนวนลดน้อยลง ก็ ทำให้พี่ คิดถึง เรื่องการรักษา โรคเอดส์ขึ้นมา เพราะเป็นเชื้อไวรัสเหมือนกัน และ เชื้อไวรัสในพี่น้อง ตามธรรมดา จะไม่มี ยารักษา เพราะมันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ แต่ว่า ถ้าใช้สมาธินี่พี่น้อง รักษาได้หมด ก็เชื้อไวรัสเหมือนกันนี่พี่น้อง ก็ต้องรักษาได้ คือไม่สนใจว่าจะเป็นเชื้อสายพันธุ์มิว เบต้า หรืออัลฟา สายพันธุ์ไหนก็ได้ขอให้เป็นโควิด สมาธิรักษาได้หมดพี่น้อง แต่ขึ้นอยู่กับว่าพี่ จะมีพลังพอที่จะไป รักษา อย่างที่ว่าไหม เพราะ การรักษาเชื้อโรคเนี่ยพี่น้อง มันอยู่ในร่างกายเราเนี่ย นับ บางคนก็เป็นล้านตัว เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นแบบนี้ ก็ต้องใช้สมาธิ ในการรักษามาก เป็นเงาตามตัวด้วย และ ที่พี่พูดถึง ก็ คงไม่พ้น พี่ชัดกับพี่โส ที่ ASTV พี่น้อง คือ เมื่อเดือนที่แล้วตอนที่ เชื้อกำลังระบาดอยู่ เขาก็พูดกัน สนุกปากบอกเดี๋ยวแซงประเทศนั้นเดี๋ยวแซงประเทศนี้ขึ้นไปอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอตัวเลขลง เหลือ 13,000 ก็ยังบอกว่า เกินหมื่น ยังไงก็เกินหมื่นพี่น้อง คือ แสดงว่า มันขึ้นอยู่กับ คนพูด พูดให้ดูดีก็ได้ พูดให้ดูไม่ดีก็ได้ ทั้งที่ ตัวเลขก็ลดลงมาเยอะแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็น รูปธรรมอย่างหนึ่ง การกำจัดเชื้อไวรัสในพี่น้อง ต้องใช้สมาธิเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเชื้ออะไรก็ตาม เพราะ มันไม่สนใจ พอ เห็นว่าเป็นโควิดมันก็จัดการหมดไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เบต้า สายพันธุ์อัลฟา สายพันธุ์มิวไม่สนใจพี่น้อง กำจัดหมด หรือว่า ถ้าว่าจะเพิ่มให้มัน หนักขึ้นก็คือ ไม่ต้องระบุ เชื้อไวรัสเลยบอก กำจัดเชื้อไวรัสทั้งร่างกายให้หมด แบบนี้ ต่อให้เป็นเชื้อเอดส์ก็มาก็โดนกำจัดเพราะว่า เป็นไวรัสเหมือนกันพี่น้อง ฉะนั้น ที่พี่พูดก็ต้องพูดตามความเป็นจริง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูอีกว่ามันจะลดไหม แต่ว่าพี่ กว่าที่จะทำได้ขนาดนี้ ต้องทำสมาธิ กันเป็นเดือนๆนะพี่น้อง กว่ามันจะลดได้ขนาดนี้ และพี่ก็ยังทำอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น คนที่ตัดต่อ ไอ้คลิปพี่ ลง YouTube พี่ก็ รักษาแฟนเขาด้วย ก็มาคุยกันทุกวันเสาร์ แต่ว่า มันติดตรงที่ว่า แฟนเขาไม่มา ถ้าหากว่าแฟนเขามาเองมันจะเร็วขึ้น กว่า ปัจจุบันเยอะ เพราะว่า สมาธินี่ของใครทำคนนั้นได้ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ทำด้วยตัวเอง <coughs> มันก็ช้า แต่ มันก็ได้ผล <coughs> ไอ้แล้วพี่น้อง ขออภัยนิดหนึ่ง มันอั้นไม่อยู่จริงๆพี่น้องเอ๋ย ก็เป็นแบบที่ว่า เพราะฉะนั้น วันนี้ เชื้อโควิด ต่ำกว่า 14,000 คือ 13,988 คน คือ เมื่อเห็นตัวเลขขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็เอาไปเทียบกับเดือนก่อนสิ ยัง 17,000 18,000 19,000 20,000 มันก็ลดลงเยอะ แต่ว่าถ้าคนจะพูดอีกอย่างหนึ่งมันก็ยังเป็นหมื่นอยู่ คือไม่ว่าจะลดลงยังไง คนที่เชียร์รัฐบาล ก็พูดแบบนี้ มันก็จริงพี่น้อง ก็ไม่ได้เถียงแต่ว่า มันต้อง ดูตามข้อเท็จจริงว่า ลดลงมาเยอะแล้วพี่น้อง จาก 23,000 ลดลง หมื่น หมื่นพันนะพี่น้อง แต่ว่าต้องใช้เวลา หลายวัน ทีนี้ สมาธิ ก็จะเป็นคำตอบ ในการรักษาเชื้อไวรัสทุกอย่าง ที่เข้ามาในร่างกายเรา ไม่มีทางพี่น้องจะฉีดวัคซีนเพราะเชื้อมันกลายพันธุ์ไปตลอด ไม่มีทาง ที่จะ อย่างเช่น คนเขาบอกว่า ให้กินยาฟ้าทลายโจร เพราะมีสารแอนโดกาฟอไลท์ แต่ ปรากฏว่า มันก็มี บางพวกที่ไม่เชื่อ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาล สนามด้วย คือเขาจะไม่ให้เอา ฟ้าทลายโจรเข้าไป ก็หมดสิทธิ์ เขาก็จะให้ใช้แต่ยาฟาวิพิราเวีย ซึ่ง ใช้ไม่ได้ผล ผลการที่พี่ติดตามดู มันใช้ไม่ได้ผลจริงๆพี่น้อง แล้วก็แพงด้วย เพราะฉะนั้น ก็มีสูตรบอกว่าอ้าวงั้นก็ให้ใช้ฟ้าทลายโจร คู่กับยาฟาวิพิราเวีย คราวนี้ก็หวานหมูเลยพี่น้อง เพราะ เวลามันใช้ คนก็คิดว่าเป็นเพราะยาฟ้าทลายโจรขออภัยเป็นเพราะ ยาฟาวิพิราเวีย ถึงหาย แต่ว่าคนที่ กินยาฟ้าทลายโจร ไม่กินยาฟาวิพิราเวีย ก็หาย แต่คนที่ กินแต่ยาฟาวิพิราเวียอย่างเดียว ไม่หาย ก็ไปนอนกันตาม โรงพยาบาลสนาม ก็เรียกว่า หมดโอกาสและพี่น้อง ที่จะหาย ฉะนั้น พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็ว่ากันตามข้อเท็จจริง จะเชื่อเรื่องอะไร ก็ต้องพิสูจน์กันก่อน ว่า มันเป็นแบบนั้นจริงไหม ฉะนั้น พี่ก็เลยคิดว่า เราก็ต้องพิสูจน์ เหมือนกับที่พี่พูดไปแล้วว่า ไอ้เชื้อเอดส์เนี่ย ถ้าสมมุติเราใช้ พลังสมาธิ รักษา ก็หายได้เหมือนกัน จากโรคที่ไม่มียารักษา เลยเพราะ เชื้อไวรัส กลายพันธุ์ตลอด ไม่มีทางผลิต ยาวัคซีนมาป้องกันไวรัส แม้แต่ทุกวันนี้ก็เหอะ เจอสายพันธุ์มิวเข้าไป เรียกว่า วัคซีนก็ ไม่สามารถจะ ช่วย รักษาได้ แต่ มันช่วยยับยั้งคือทำให้อาการของโรคเนี่ยเบาลงได้ เพราะ เป็นกลไกธรรมชาติที่ไวรัสเนี่ย จะแบ่งตัว กลายสภาพเพื่อหลบหลีก ภูมิคุ้มกัน ใช้ยารักษา ก็ต้องผลิตวัคซีนออกมาเหมือนกับ วัคซีน ไข้หวัดใหญ่พี่น้อง ก็ต้องไปฉีดกันทุกปี แต่ว่าพี่ ก็ไม่ได้ฉีดอีก หลังจากที่ ไอเรือพระร่วง ถูกปิด ธรรมดาแล้วเนี่ย พี่จะไปฉีด ตอนที่ไปรักษาเบาหวานเขาก็เปิดให้ฉีดอยู่ แต่พอ จับโครงการทุจริตได้ ก็เรียกว่าอันนี้ก็จบกันไปเลยพี่น้อง เพราะโรงพยาบาลราชวิถี เขาไม่มีให้ฉีดแต่พี่น้อง ไอ้ ยา วัคซีนไข้หวัดใหญ่ แบบเนี้ย เพราะฉะนั้น ใครจะพูดอะไรอย่างไรก็ได้ แต่ว่าพูดออกมาแล้ว เป็นความจริงไหม อย่างเช่น พี่ ก็ช่วยรักษาแฟนเพื่อนเนี่ยเขาดีขึ้น จริงไหม คำตอบก็อยู่ ที่เขา และอีกอย่างหนึ่งถ้ามันไม่ดีขึ้น เขาก็คงจะ ไม่มา รักษาที่พี่ เป็นน่าจะเป็นปีแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันติดอย่างเดียวจะทำอะไรก็ได้ทั้งหมด พลังสมาธิ มีพอที่จะทำไหม อย่างพี่เนี่ย ทำสมาธิ ทั้งวันทั้งคืน ก็ เรียกว่า อยู่ที่บ้าน เปิด YouTube ฟังเพลง คนอื่นเขาก็เข้าใจว่าอ๋อนี่พี่ฟังเพลง แต่ไม่เห็นว่าพี่ทำสมาธิ ทำสมาธิเนี่ย ทำที่ไหนก็ได้ ฟังเพลงไปทำก็ได้ นอน ยืนเดินนั่งได้หมด เพราะฉะนั้น วันนี้พี่ก็ ขอจบคำบรรยายเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ